วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญ เปิดฝึกอบรมตามโครงการร่วมมือการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ กับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัล สำหรับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคมรุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการสร้างโอกาสสร้างรายได้ผ่านเทคโนโลยีและการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัล สิบแปด ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมอบรมจากโซน C C บวก ตำบลแมด หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ สิบ และหมู่ที่ สิบเอ็ด จำนวน ยี่สิบ คน ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญค่ะ โก้ เมืองสกล รายงาน